สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้า ชู ช่องแม่บุญถินกกอกนะคะ วันนี้จะทำอะไรเนาะนะคะ จะทำ มะขามกวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่กระปุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาพัดลมมาก่อนมันร้อนแท้ ขึ้นเอาสายไฟเนาะมาเอาพัดลมเปิดก่อน พัดลมมาเปิดก่อนมันร้อน เปิดพัดลมก่อนนะคะนะ สวัสดีค่ะ มาเด้อ พัดลมมาเปิดก่อนนะมันร้อนเนาะ ลมมาพัด มันร้อน ทำไมไม่มีไฟ ไฟทำไมบ่มี สายไฟนี่ไม่มีไฟ ทำไมถึงไม่มีไฟเนาะมันเสียบ่ เดี๋ยวเอาปลั๊กนี่ไป เปลี่ยนใหม่ก่อนเนาะ ปลั๊กไฟเสียแล้ว ไม่ได้อยู่อันนี้มันเสียแล้ว ปลั๊กไฟอันนี้เสีย มาชาร์จที่นี่ดีกว่าเนาะ <laughs> ปลั๊กไฟเสียค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะมาดูมาดู ตอนนี้เตรียมแล้วนะคะ เตรียมใส่ มะขามกวนแล้วเนาะ นี่นะคะเป็นภาชนะ พัดลมใส่นะคะมันถึงจะได้เย็นเนาะขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้มาเด้อค่ะ เอามะขามใส่กระปุกก่อนเนาะ จะไลฟ์ให้ดูนะคะ บรรจุมะขามใส่กระปุก บรรจุมะขามกวนใส่กระปุก อากาศวันนี้ทำไมร้อนแท้เนาะ นี่ค่ะจะเอามะขามใส่กระปุกเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะวันนี้อยู่บ้านนะคะไม่ได้ไปอะไรเนาะ มาบ้านนะคะมา ทำสิ่งนี้นะคะกวนมะขามแล้วก็จะใส่กระปุกกันเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าทุกๆท่านนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อค่ะแม่บุญถินอยู่ ใต้ถุนบ้านนะคะนี่ บ้านก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ <laughs> มีแต่ดินทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่า เอารถเข้ามาจอดในนี้นะคะมันก็มีแต่ดินเนาะ ขอบคุณเช่นกันค่ะเดี๋ยวจะใส่มะขามก่อนเนาะ นี่ค่ะ กระปุกนี้นะคะเราก็จะเอาบรรจุใส่มะขามนี้เสร็จแล้วเนาะแล้วก็มีฝาเนี่ยค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะล้างเรียบร้อยก็จะใส่แล้วเนาะ ตักมะขามใส่กระปุกนะคะ อยู่บ้านค่ะอยู่บ้านนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าทุกๆท่านนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะยังไม่ได้ไปจำปาดงนะคะวันนี้มาบรรจุมะขามใส่กระปุกก่อนเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ค่ะอย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆ ที พี Coffee ที พี Skin ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ